สีขาวครับ ปูสีเบี้ยขึ้นไปครับ ฝั่งสีแดงขึ้นรูปหมากม้าโยงขวา สีขาวจึงเริ่มเดินตัวโคน ฝั่งสีแดงขึ้นหน้าเบี้ย สีแดงครับ บุกด้วยการทิ่มเบี้ย สีขาวทิ่มเบี้ยริม สีแดงเดินเบี้ยคู่ริม สีขาวกินในออกนอก สีแดงใช้เรือกินเบี้ย สีขาวกินเบี้ยเข้าไป สีแดงใช้เบี้ยกิน สีขาวใช้เบี้ยกินกลับ สีแดงใช้ม้า สีขาวครับ กินหงาย ฝั่งสีแดงใช้โคนกิน สีขาวใช้เรือกินเบี้ย ฝั่งสีแดงบุกด้วยโคน สีขาวเอาโคนผูกม้า ฝั่งสีแดงใช้โคนกินม้า สีขาวใช้ขุนกิน สีแดงใช้เรือตีลุก สีขาวเอาขุนหลบ ฝั่งสีแดงใช้เรือกดไว้ สีขาวจึงเอาเรือมาผูก ฝั่งสีแดงเอาขุนกินเรือ สีขาวทิ่มลุก ฝั่งสีแดงใช้เบี้ยกิน สีขาวกินลุก ฝั่งสีแดงถอยหลบ สีขาวทิ่มเบี้ยเข้าไป สีแดงกิน สีขาวดันโคน สีแดงกินเบี้ย สีขาวจึงกินลุก สีแดงครับ ใช้เรือตีลุก สีขาวเดินขึ้นด้านบน ฝั่งสีแดงเริ่มขยับตัวหมาก สีขาวจึงใช้ม้าตีรุก สีแดงกินม้า สีขาวใช้ขุนกิน สีแดงใช้เรือกด สีขาวกินเบี้ย ฝั่งสีแดงใช้เรืออีกลำมากดไว้ สีแดงหงายเปิดรุก สีขาวถอยกลับมากิน สีแดงรุกด้วยเรือ สีขาวถอยขุนผูกโคน สีแดงครับเอาเรือกดเม็ด สีขาวขยับขุน สีแดงตีรุก สีขาวขยับขุนผูกโคน สีแดงจึงซ้อนเรือ สีขาวเอาเรือผูกเม็ด สีแดงครับ กินรุก สีขาวใช้เรือกิน สีแดงใช้เรือกินรุก สีขาวขยับหลบ สีแดงเริ่มขยับขุน สีขาวเดินขุนเข้าหาเรือ สีแดงบีบพื้นที่เข้ามา สีขาวขยับโคน สีแดงเดินม้าตีลูกคาด สีขาวจึงเดินขุนประชิดเรือ สีแดงใช้ม้ากินลุกผูกเรือ สีขาวขยับขุนหลบ สีแดงเดินม้า สีขาวเข้าใกล้เรือ สีแดงขยับเรือหลบ สีขาวเดินขุน สีแดงเดินขุน สีขาวประชิดเรือ ฝั่งสีแดงใช้ขุนผูก สีขาวหลบ สีแดง ลุก สีขาวเดิน สีแดงใช้ม้าตีลุก สีขาวเข้ามุม และสีแดงปิดเกม ลุกจน